ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการสัมมนานะคะในหัวข้อหลักการออกแบบและวิเคราะห์ความแข็งแรงอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้ายของรถบรรทุกด้วยระเบียบวิธี ไฟไนต์เอลิเมนต์ นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณณรงค์ พิทักษ์ทรัพย์สิน วิศวกรอาวุโสทีมวิจัยเทคโนโลยียานยนต์และการขับขี่ กลุ่มวิจัยการออกแบบเชิงวิศวกรรมและการคำนวณ เอ็มเทค สวทช.ค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมณรงค์ พิทักษ์ทรัพย์สินนะครับจาก ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็วิเคราะห์ความแข็งแรงของอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับด้วยระเบียบวิธี ไฟไนต์เอลิเมนต์ นะครับ สำหรับ สิ่งที่เราจะทำนะครับเราใช้ระเบียบวิธี ไฟไนต์เอลิเมนต์ เพื่ออะไรนะครับเราทำการเพื่อสร้างแนวทางการประเมินความแข็งแรงของอุปกรณ์ ป้องกันด้านข้างและก็ด้านท้ายนะครับตามมาตรฐาน UN R73 และ R58 นะครับซึ่งจะต้องสอดคล้องกับผลทดสอบจริง แนวทางที่เราสร้าง มันจะได้ผลลัพธ์ ของสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยมันจะได้สิ่งที่สอดคล้องกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริง ในระหว่างการทดสอบ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทีมวิจัยเนี่ยต้องการนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับผมต้อง กล่าวขอบพระคุณนะครับบริษัทสามิตมอเตอร์นะครับบริษัทพนันแอสเซมบลีนะครับรวมถึงบริษัทสุธีแทงเกอร์นะครับที่ช่วยอนุเคราะห์ข้อมูลนะครับบางส่วนนะครับที่ช่วยในการวิเคราะห์ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลที่เราใช้ในการวิเคราะห์นะครับมีด้วยกัน4อย่างนะครับหนึ่งก็คือมาตรฐาน UNR 73 อันนี้สำหรับการทดสอบ อุปกรณ์ป้องกันด้านข้าง มาตรฐาน UNR 58 นะครับสำหรับ วิเคราะห์อุปกรณ์ป้องกันด้านท้ายนะครับกฎกระทรวงฉบับที่4นะครับอันนี้พูดถึงในกรณีของลักษณะรถทั้ง9แบบ นะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือประกาศกรมขนส่งทางบกนะครับที่ประกาศออกมาที่จะประกาศใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในที่เราใช้ในการออกแบบแล้วก็การ simulation นะครับ แต่นี้เรามาดูในการข้อกำหนดใน LPD ก่อนนะครับอุปกรณ์ด้านข้างนะครับอุปกรณ์ด้านข้างบอกว่านะครับการทดสอบนะครับก็บอกว่าตัว หน้าตัดเนี่ยนะครับจะให้ ทั้งหมดความสูงเนี่ยประมาณ 50มิลลิเมตรต้องมากกว่า 50 มิลนะครับโดยกรณีที่เป็นรถลักษณะรถที่1ถึง5เนี่ยที่มี GVW นะครับมากกว่า 12 ตันเนี่ย หรือเป็นลักษณะที่ 6 7 6 หรือ 7เนี่ยที่มี GVW มากกว่า 10 ตันเนี่ยจะต้องใช้หน้าตัดที่มากกว่า 100มิลลิเมตรนะครับ โดยช่องว่างเนี่ยจะต้องน้อยกว่าประมาณ300 มิลนะครับวิธีการทดสอบ 2ตำแหน่งจริงๆแล้ว ในมาตรฐานเนี่ยทดสอบ2ตำแหน่ง ตำแหน่งที่สนใจก็คือตำแหน่งของ P2 นะครับกดที่ P2 นะครับที่ตำแหน่งวัดจากปลายด้านท้ายเนี่ยเข้ามานะครับระยะน้อยกว่า250มิลเนี่ย ให้ระยะยุบไม่เกิน30มิลลิเมตร ส่วนตำแหน่ง ถัดมาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ P1 หรือ P3 ก็ได้กดด้วยน้ำหนัก กดเนี่ย1กิโลนิวตันนะครับต้องมีระยะยุบเนี่ยไม่เกิน150มิลลิเมตร จะตำแหน่งไหนก็ได้1 1หรือ3ก็ได้แต่ว่าในส่วนของ MTEC เนี่ยทำการกดที่2ตำแหน่งเลยเนื่องจากว่า บางรูปแบบของตัวอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างเนี่ยมันไม่มีคานตรงนี้รองรับ คานด้านล่างไม่มีรองรับเพราะนั้นตัวด้านล่างก็จะให้ผลที่ค่อนข้างอ่อนแอกว่าเพราะนั้นเราวิเคราะห์ให้2ตำแหน่ง นะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของ R58 ล่ะ R58 ในประกาศของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยใช้ มาตรฐาน2ตัวก็คือเป็น Revision 2 กับ Revision 3 มาดูที่ Revision 3 ก่อนนะครับ Revision 3 บอกว่า ในกรณีที่รถเนี่ยมีน้ำหนักของ gross weight เนี่ยมากกว่า 8 ตันนะครับเราดูที่ head cross เป็นหลักตัว head cross ก็คือตัวนี้ก็คือตัวหน้าตัดของตัว section beam จะต้องมากกว่า 120 มิลลิเมตรเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำหนักของรถเนี่ยมากกว่า 8 ตันเนี่ยจะต้องไปเข้าสู่ revision 3 ก็คือ head cross เนี่ยนะครับตัวหน้าตัดเนี่ยมากกว่า 120 มิลลิเมตรเวลาเราทดสอบที่ 3 ตำแหน่ง P1 P2 P3 โดย P1 เนี่ยกดที่ด้านปลายนะครับของตัวRUPD นะครับกดด้วยแรง 100 กิโลนิวตัน นะครับตำแหน่ง P2 นะครับ180 กิโลนิวตันแล้วตำแหน่ง P3 เนี่ย100 กิโลนิวตันเวลากดทีละตำแหน่ง กดเลยทีละตำแหน่งแล้วดูระยะยุบนะครับระยะยุบเนี่ยยอมให้ไม่เกิน 400 มิลลิเมตร ถ้าตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับไม่เข้าเงื่อนไข ถือว่าชิ้นงาน RUPD ตัวนั้นเนี่ยไม่ผ่านข้อกำหนด นะครับในขณะเดียวกันถ้าตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักตัว gross weight เนี่ยน้อยกว่า 8 ตันนะครับอันนี้ยอมให้ตัว head cross เนี่ยกลับไปใช้ revision 2 เพราะว่าเป็นลักษณะของรถบรรทุกเล็ก นะครับก็จะให้กำหนดให้หน้าตัดเนี่ยน้อยกว่าเล็กน้อยก็คือประมาณ มากกว่า 100มิลลิเมตรโดยแรงที่ใช้เนี่ยก็จะน้อยกว่า นะครับเพื่อให้มันไม่ ให้ตัวโครงสร้างของรถเนี่ยแบก load ของแบกน้ำหนักของตัว RUPD มากเกินไปนักนะวันนี้เป็นเงื่อนไขที่การกรมการขนส่งทางบกเนี่ยยอมให้นะครับก็ใน revision 2กำหนดเหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้ load น้อยกว่าก็คือที่ P1 เนี่ย50กิโลนิวตันนะครับ P2 ที่100กิโลนิวตันแล้วก็ P3 เนี่ย50กิโลนิวตัน นะครับโดยลักษณะการกดก็จะใช้ตัวหัวกดที่เป็นลักษณะของตัว ramp เป็นสี่เหลี่ยมนะครับมีขนาดดังรูปนะครับ อ่ะอันนี้ ความ แรงนะครับหรือว่าน้ำหนักสูงสุดความเขาเรียกว่าอะไร การกระแทกของรถเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับรถ ขนาดรถครอบครัวขนาดกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือมีรถปะทะด้วยความเร็วเนี่ย 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงชนที่ด้านท้ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัว R3 นะครับก็จะมีความแรงลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าทำไมน้ำหนักกดเนี่ยมันถึงค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อที่จะปกป้องนะครับรถที่เข้ามาชนนะครับ ไม่ให้เกิดอันตรายมากนักนะครับ ทีนี้ในระเบียบของวิธี finite element อย่างที่ทุกๆท่านเนี่ยทราบกันนะครับ ว่าเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่การทำงานลักษณะนี้นะครับ ก็คือเรามีรูปแบบของแบบจำลองนะครับทำการแปลงแบบจำลองนะครับ โดยการลด ความซับซ้อนต่างๆนะครับ ที่เรียกว่าเป็นลักษณะของการ เตรียมแบบจำลองนะครับ ใส่ boundary condition ไม่ว่าจะเป็น load นะครับ จุดจับยึด material property แล้วก็กำหนดลักษณะของการวิเคราะห์ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ให้โปรแกรม ทำการแบ่ง นะครับ ปัญหาออกเป็นปัญหาเล็กๆ ปัญหาย่อยๆนะครับ ลักษณะตามลักษณะดังรูปนะครับ แล้วจากนั้นก็คือทำการ solve ได้ผลออกมาก็มาดูซิว่าผลที่ได้มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ finite element โดยทั่วไป นะครับ ทีนี้ ในลักษณะของปัญหาโครงสร้างนะครับ มันจะแบ่งออกไปด้วยกันอยู่ 2 ส่วน หนึ่งก็คือเป็นการวิเคราะห์แบบสถิตหรือที่เรียกว่าเป็น static อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัว dynamic หรือไปเรียกว่าการวิเคราะห์แบบพลวัต static คืออะไร static ก็คือผลกระทบ ภายนอกที่กระทำกับระบบเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ก็คือหมายความว่าเรากดด้วยแรงเท่านี้ เวลาผ่านไปก็จะเป็นแรงเท่านี้ไปตลอดเวลา สองก็คือเป็นลักษณะของ linear linear ก็คือแรงที่เราใส่เข้าไปกับผลที่เกิดขึ้นจาก ผลของแรงที่ตอบสนองกลับมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของเส้นตรง เป็นเชิงเส้นตรง นะครับด้วย assumption ดังกล่าวเนี่ยพอมารวมกันเป็นลักษณะของ linear static ก็หมายความว่า เงื่อนไขการวิเคราะห์ก็คือตัวระยะยุบเนี่ยมันจะต้องน้อยมากๆ น้อยมากๆยังไม่พอ นะครับBoundary collision หรือว่า load เนี่ยมันจะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เป็นยังไงก็เป็นยังไง แล้วเราพิจารณาช่วงของวัสดุในช่วงของ elastic ก็คือ ช่วงที่วัสดุเนี่ยมันยืดหยุ่น หมายถึงว่าเวลาเราให้แรงกับวัสดุเนี่ยวัสดุมันจะมีการยุบตัวพอเราปล่อยแรงแล้วนั้นออกมาเนี่ยวัสดุมันก็จะคืนตัวกลับมาที่เดิม อันนี้เรียกว่าเป็น elastic นะครับแล้วลักษณะของการวิเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง Hooke law ก็คือ K x เนี่ยเท่ากับ F นะครับอันนี้ พอเรารู้ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือ linear static ในขณะที่ non linear เนี่ยก็คือความไม่เป็นเชิงเส้นละ นะครับลักษณะอย่างนี้ก็คือเกิดอะไรขึ้นเกิดจากการที่โครงสร้างเนี่ยมีการยุบตัวมากๆเขาเรียกว่า large displacement นะครับหรือว่าเราไปพิจารณาช่วงของวัสดุในช่วงของวัสดุที่ไม่ยืดหยุ่นละก็คือกดไปนะครับมีวัสดุมีการยุบตัวยุบแล้วยุบเลยไม่คืนกลับมา อันนี้ก็คือ elastic plastic behavior นะครับแล้วก็ในลักษณะของชิ้นงานลักษณะของอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีลักษณะของการเชื่อมต่อกันเป็นลักษณะของ contact นะครับอันนี้เป็นลักษณะของ non linear อันนี้คือภาพรวมของการวิเคราะห์โครงสร้างทั่วไป อันนี้ ในระหว่างที่โครงการนี้มันดำเนินอยู่หลังจากโครงการนี้ไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้ประกอบการหลายรายเลยว่าบางทีเนี่ยส่งผล การวิเคราะห์มาให้เราดูนะครับทางมาให้ทั้งทีมวิจัยดูแล้วก็บอกว่าอันนี้ใช้ได้ไหม อันนี้ถูกต้องไหม อันนี้เป็นไปตามข้อกำหนดไหมนะครับดังตัวอย่างที่ผมจะโชว์ นะครับ อันนี้เป็นRUPD จากบริษัทหนึ่งนะครับ ให้ความอนุเคราะห์มานะครับ เงื่อนไขก็คือ deformation เนี่ยน้อยกว่า 400 มิลลิเมตร กดมาเลยครับตำแหน่งที่ P1 P2 P3 100 180 100 นะครับ ตามเงื่อนไขเลยแต่ละตำแหน่งนะครับ เขาบอกว่าตำแหน่งแรกนะครับ ระยะยุบตัวเนี่ยประมาณผมเซตัวเลขใกล้ๆเลย 10 มิล ตำแหน่งที่ 2 1 มิล ตำแหน่งที่ 3 3 มิล เป็นไปตามข้อกำหนดเลยนะครับ น้อยกว่า 400 มิล ถามว่าอันนี้ผ่านไหม นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราดูเนี่ย เราต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่า วัสดุเป็นอะไรนะครับ วัสดุเป็นอะไร วัสดุตัวนี้เป็น S400 ค่าของ yield strength นะครับ ก็คือช่วงของ strength ในช่วงที่ยืดหยุ่นเนี่ยอยู่ที่ 245 เมกะปาสคาล ตัว ultimate อยู่ที่ 400 ประมาณ 400 ทีนี้เราดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราจะเห็นได้ว่า stress max ที่เขาใส่มาเนี่ยครับตำแหน่งแรกเนี่ย ปาเข้าไปที่ 780 ตำแหน่งที่ 2 520 23 ตัวตำแหน่งที่ 3 ประมาณ 630 ถ้าเกิดเราดูกับเทียบกับค่าของวัสดุเนี่ยที่เราจะทดสอบได้จาก tensile test จะเห็นได้ว่ามันเลยค่าของ ultimate ไปแล้ว หมายความว่ายังไง หมายความว่าชิ้นงานตัวนี้มันพังไปแล้ว ถูกไหมเพราะมันเลย ultimate ไปแล้ว มันพังไปแล้ว มันพังไปแล้วแต่ว่าทำไม displacement มันถึงน้อย อันนี้ต้องเป็นข้อสงสัยเวลาเราทำ finite element นะ มันต้องถามตัวเองว่าไอสิ่งที่เราใส่เข้าไปมันใช่หรือเปล่า ถามว่าอันนี้มันถูกไหม มันถูกในเงื่อนไขของการวิเคราะห์อีกแบบหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ผมทำใหม่นะครับ จากได้นี้นี่มาเรามีข้อสงสัยนะครับเอาเราลองทำดูใหม่นะครับ ผมใช้ตัว RUPD นะครับของ MTEC ที่ MTEC ออกแบบมาเนี่ย ตัวเนี้ยวิเคราะห์เหมือนกันเลย ที่ตำแหน่งลักษณะเหมือนกันเลยโดยการวิเคราะห์เป็นแบบ linear static ผลที่เกิดขึ้นสอดคล้องกัน deformation น้อยมากๆ 13 มิล 5.8 มิล 3.5 มิล อันนี้คือตำแหน่ง P1 P2 P3 แต่ทีนี้ด้วยวัสดุเดียวกันเลยนะ S 400 อันนี้ไปดู stress ครับ โอ้โห เลยไปแล้ว เลย 400 ไปแล้ว นะเลย 400 ไปแล้ว แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า สิ่งที่เราเจอก็คือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของสภาพปัญหา ถามว่าทำไมมันเป็นเช่นนี้ มันเป็นเช่นนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราดูในลักษณะของตัวstress strain curve เวลาเราดึง tensile เนี่ยเราจะได้ stress strain curve มาตัวหนึ่ง stress strain curve บอกว่า เมื่อเราดึงไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันเป็น linear เนี่ยนะครับถ้าเราวิเคราะห์การวิเคราะห์แบบ linear static ก็คือค่าตรงนี้มันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะไม่วิ่งตามตัวที่เป็น elastic plastic เนี่ยตัวนี้ไม่มา วิ่งขึ้นไป เพราะนั้นเราใส่ค่าเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย strain เกิดค่าเท่าไหร่เนี่ย strain ก็เกิดขึ้นตาม วิ่งไปตามในลักษณะของเส้นตรง นะครับเพราะนั้นแทนที่ค่าที่เราจะได้เนี่ยมันจะอยู่ค่านี้ ถ้าเกิดมันวิ่งไปตาม elastic plastic region นะครับมันจะได้ค่านี้ เนี่ยเป็น correct stress แต่ว่าสิ่งที่มันรายงานผลมาเป็นตัวนี้ เพราะว่ามันไม่รู้จักข้อมูลตัวนี้ ข้อมูลตัวนี้เราไม่ได้ใส่ให้ ในช่วงของ plastic region เพราะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมค่ามันถึงเลยมาก คำถามก็คือเราวิเคราะห์ผิดหรือเปล่า เปล่าเราไม่ได้วิเคราะห์ผิด แต่ว่าเราเลือก solution ผิด เราเลือกวิธีการวิเคราะห์ที่ผิด ถามว่าแล้ววิเคราะห์การวิเคราะห์ตัวนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกได้แค่ว่า ช่วงที่มันเกิดก่อนที่มันจะเกิดแบบการเสียรูปแบบถาวรเนี่ย ตัวโครงสร้างรับ stress ได้เท่าไหร่ มันบอกได้แค่นั้น นะเวลาเราดูเราบอกมันบอกได้แค่นั้น เพราะนั้นหมายความว่ายังไง หมายความว่ามันสามารถไปเช็คแนวโน้มตอนแรกได้ไหม เช็คได้ ในกรณีที่เป็น อุปกรณ์ด้านข้างที่รับแรงไม่เยอะเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงของส่วนใหญ่นะเท่าที่ทำนะมันจะอยู่ในช่วงของ elastic อันนี้บอกได้ แต่พอมาเป็นช่วงด้านท้ายเนี่ย มันบอกไม่ได้ เพราะว่าพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นมันไม่เหมือนกันอ่ะโอเคอันนี้ทำยังไงล่ะ ทำยังไงล่ะอ้าวกลับไปดูมาตรฐานใหม่ มาตรฐานบอกว่า มาตรฐานบอกนะ ถ้าเราไปอ่านมาตรฐานดีมาตรฐานบอกว่า max displacement อยู่ที่ 400สำหรับ UNR 58 ตัวด้านท้าย ตัวด้านข้างอยู่ที่ประมาณ 30 ขึ้น มองตัวเลขง่ายๆนะ แสดงว่าอะไร การที่ระยะยุบตัวอยู่อยู่ดีในด้านท้ายยอมให้ยุบตัวถึง 40 เซนมันไม่ใช่ linear static ละ เพราะมันยุบตัวเยอะ มันเป็น large deformation ก็คือการยุบตัวถาวร ยอมให้ยุบตัวถาวรด้วยซ้ำ นะครับ เพราะนั้นเงื่อนไขก็คือมันจะไปอยู่ที่ large deformation พอ large deformation เนี่ย เวลาเราพิจารณาเราต้องพิจารณาของในช่วงของ plastic region ถ้าเราดึง stress strain curve อยู่ในช่วงสีเหลือง ไม่ใช่ช่วงสีฟ้าแล้ว พออยู่ในช่วงสีเหลืองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องรู้พฤติกรรมของ การ พฤติกรรมของวัสดุที่เป็น stress strain curve ในช่วงนี้ นะครับสองก็คือเราพิจารณาในช่วงของ plastic region นะครับชิ้นงานมีประการประกอบกันมีการเชื่อมมีการร้อยโบนะครับมีลักษณะของการยุบตัว ซึ่งการยุบตัวแต่ละจังหวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะให้ผลของ boundary condition ที่เปลี่ยนไป เพราะนั้นลักษณะของ contact ก็จะเปลี่ยนไปแปลงไปตาม geometry ที่มันเปลี่ยนไป นะครับ เพราะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นลักษณะของ การวิเคราะห์ที่เป็นแบบ ไม่เป็นแบบเชิงเส้นละเป็น non linear problem อ่ะโอเค เรารู้มาแล้วนะครับทีนี้กลับมาดูที่ว่า ใน non linear problem ก็จะมีวิธีการ solve 2อยู่วิธี 1 ก็คือ implicit 2 คือ explicit แต่ว่าในกรณีของ MTEC ที่ MTEC เลือกใช้เนี่ยเป็นวิธีการวิเคราะห์ความแข็งแรงแบบ ไม่เป็นเชิงเส้นก็คือ non linear แบบชัดแจ้งที่เรียกว่าเป็น explicit non linear explicit dynamic ที่เป็นการวิเคราะห์ความแข็งแรงแบบพลวัต นะครับ โดยใช้ ผลการคำนวณในลำดับปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวตั้งต้นในการคำนวณของ ผลลัพธ์ในลำดับถัดไป อันนี้คือสิ่งที่เราใช้ นะครับ non-linear explicit ใช้ในงานไหนบ้าง สิ่งที่เราใช้ก็คือพวก crash การชน rollover การกระแทก พวกนี้เราใช้ลักษณะของ non-linear explicit นะครับอ่ะทีนี้เราเลือกใช้ตัวนี้แล้ว เรารู้ว่า วิธีการ solve เนี่ยเราใช้ตัวนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ในแนวทางการประเมินมาถึงแนวทางการประเมินแล้วนะครับ ในกระบวนการการประเมินนะครับ ถ้าสมมุติบริษัทเนี่ยนะครับมีความตั้งใจอยากจะลองวิเคราะห์เอง แล้ว อยากจะรู้ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นยังไง สิ่งที่เราทำก็คือ อันนี้เป็นสิ่งที่ MTEC ทำนะ ต้องทำกระบวนการนี้ทั้งหมด ครบรอบเลย ทำยังไงหนึ่งก็คือเราต้อง มีข้อมูลของแบบจำลอง ซึ่งแน่นอนเรามีอยู่แล้วสองก็คือข้อมูลของวัสดุที่เราได้จาก tensile test วัสดุเราใช้กี่ตัวทดสอบมานะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่ต้องทำตอนแรกก็คือเราต้องวิเคราะห์ความแข็งแรงเฉพาะส่วนก่อน เราเอาชิ้นงานตัวไหนมาทดสอบก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัว หน้าตัดรับแรงตัวแรกนะครับ ตัว protective beam เอามาทดสอบ ทดสอบเพื่ออะไร นะครับทดสอบเพื่อที่ดูว่ากระบวนการและข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าในผลการ simulation อย่าลืมนะครับว่า ในการ simulation เนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เราใส่เข้าไปแล้วมันก็ออกมา มันออกมาตามสิ่งที่เราใส่เข้าไป ถ้าข้อมูลที่เราใส่ไม่ถูก ผลที่ได้ออกมาก็ไม่ถูก เพราะนั้นมันก็ต้องมีการทดสอบก่อน ทดสอบแล้วก็ต้องเทียบกับการทดสอบจริงด้วยนะ เพื่อให้ได้ขั้นตอนว่าโอเค ข้อมูลเราถูกต้อง อันนี้เรียกว่าเป็น lab scale test คือ test ในห้อง lab จากนั้นพอเราได้เนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือเราจะได้แนวทางการประเมินการวิเคราะห์ แนวทางนี้นะครับเอาไปวิเคราะห์ตัวชิ้นงานที่ชิ้นใหญ่เลยนะครับ ตัวประกอบกันไม่ว่าจะเป็น RUPD หรือว่า LPD ใช้หลักการเดียวกัน นะครับโดยการออกแบบอุปกรณ์แล้วก็วิเคราะห์ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับการทดสอบจริงด้วยนะ บนแท่นทดสอบนะครับ ซึ่งการทดสอบเนี่ยเรามันจะทำให้เราได้เป็น full scale test เพื่อยืนยันถึง แนวทางการประเมิน แล้วก็ยืนยันถึงความถูกต้องของข้อมูลด้วย ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องมีการสร้างแท่นทดสอบอุปกรณ์ป้องกัน นะครับ เพื่ออะไรเพื่อใช้ทดสอบจริงด้วย นะครับและสุดท้ายสิ่งที่เราได้ก็คือเราได้เป็นแบบวิศวกรรม ของที่เราแจกนะครับในเว็บไซต์ที่ทางดรสราวุธเนี่ยได้กล่าวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการทั้งหมดที่เราทำ อันนี้ในแต่ละกระบวนการเนี่ยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัว geometry เราวิเคราะห์ยังไง ตัวนี้เราใช้เป็น shell element นะครับ เราวิเคราะห์ ข้อมูลในช่วงของ plastic region นะครับ โดยดูค่าของ tensile strength ด้วยนอกจากตัวค่า yield แล้ว นะครับ มีการนำใส่ contact ตัว solver ที่เราใช้นะครับว่าโปรแกรมที่เราใช้เราใช้ Altair Radioss นะครับ โดย boundary condition ก็คือข้อกำหนดตาม UN R 58 แล้วก็ R 73 ทีนี้เวลาเราจะสร้างแบบจำลอง สมมุติเราจะสร้างแบบจำลอง นะครับ ก็ การเตรียมแบบจำลองก็คือควรจะต้องปิดพวกรูต่างๆ ที่เราไม่ใช้ ลบ ขอบบริเวณ R ที่ไม่จำเป็นออก นะครับ แล้วตัวชัสซีเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีผลในการวิเคราะห์ เราไม่ได้ดูความแข็งแรงของชัสซี เพราะนั้นก็คือทดแทนด้วยแบบจำลองอย่างง่าย แล้วก็พยายามกำหนดสีเพื่อกำหนดความหนา บ่งบอกถึงความหนานะครับการทำงานจะได้ง่าย นะครับ สิ่งที่เราเห็นกลางๆเนี่ยก็คือเป็น surface เป็นแบบจำลองพื้นผิว นะครับ ทำมานะครับ จากสิ่งที่เราทำได้นะครับ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีการทำกระบวนการลู่เข้าของคำตอบก่อน ที่เรียกว่าเป็น convergence test กับชิ้นงานเฉพาะส่วนเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้บอกว่า ขนาดของ element size ที่เหมาะสมในการวิเคราะห์เนี่ยมันควรจะมีค่าเท่าไหร่ อันนี้ต้องทำนะครับ เนี่ยอย่างที่ของก็ทำมานะครับ จากนั้นนะครับมีชิ้นงานนะครับต้องมาดึง tensile นะครับ เพื่อที่จะหาค่าของ stress strain curve ที่จะเอามาใช้ในโปรแกรม ในการคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนก็ตามเวลาเราถ้าเราพูดถึงการวิเคราะห์ด้วย non linear เนี่ยเราต้องใช้ค่าข้อมูลของ stress strain curve นะครับ เป็น sizing ในกรณีที่เรา ต้องการ ส่งมาวิเคราะห์เนี่ยก็มีการตัดชิ้นงานนะครับ ถ้าส่งวิเคราะห์ที่ MTEC ก็ต้องตัดชิ้นงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ มันก็มีปัญหาว่าไอการวัสดุเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าวัสดุของที่ MTEC ใช้ในการทำโครงการและการนำเสนอเนี่ยมันจะอ้างอิงตัว AS 400 กับ HS 41 เป็นหลัก นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวค่าของ yield strength ultimate strength เนี่ยก็อยู่ในค่าประมาณสัก 245 ตัว ultimate อยู่ประมาณ 400 เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่ามันเป็นวัสดุที่หาง่าย มีความแข็งแรงหาง่าย แล้วเราพิจารณาถึงต้นทุนการผลิต ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์วิจัยที่เราได้มาแต่แรก มันก็นำมาซึ่งน้ำหนักที่เยอะ ที่ผู้ประกอบการบางทีก็กังวล ทีนี้ ในกรณีที่เป็นเมืองนอกนะ เมืองนอกที่เขาบอกว่าเบาเขาใช้อะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้ตัวนี้ AISI 1020 ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าค่า yield กับค่า ultimate strength เนี่ยมันขึ้นไปอีกประมาณสัก 40% หมายความว่าน้ำหนักของโครงสร้างเนี่ยมันก็จะสามารถลดได้ประมาณ 20-30% ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับข้อมูลที่เราไปหาในเว็บไซต์ อย่างที่ทางดรสราวุธบอกว่าเข้าไปดูในเว็บ BBG ก็ได้ เราก็จะเห็นเลยว่าน้ำหนักมันแน่นอนมันน้อยกว่าสิ่งที่เรากำหนดประมาณ 30% ซึ่งมันเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติผู้ประกอบการ มองว่าเราจะพัฒนาให้มันเบาด้วย มีความแข็งแรงด้วยก็อาจจะต้องไปพิจารณาว่าตัววัสดุ ให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น แต่อันนี้ก็ต้องคือคำนึงถึงต้นทุนที่ผู้ประกอบการต้องลงทุนเพิ่มด้วยนะครับ อ่ะ ถัดมา อันนี้เป็นเงื่อนไขของการกำหนด boundary condition นะครับ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน นะครับ ตัวนี้นะครับเรา ทำการทดสอบงานเฉพาะส่วนก่อนนะครับสำหรับตัว R5 R ตัว R73 ตัวด้านข้าง นะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ว่ากำหนดตำแหน่ง P1 นะครับ ตัวกราฟนะครับ เราจะเห็นว่าการกราฟการทดสอบ นะครับ กับกราฟ การ simulation มันไปด้วยกันเห็นไหมใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่าตำแหน่ง P1 P2 หรือ P3 แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าไอ้สิ่งที่เรากำหนดเนี่ย มันสอดคล้องมันมี error น้อยกว่า 10%มันสอดคล้องกัน นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับ สิ่งที่ผมขีดไว้เป็นเส้นประเนี่ยก็คือ limit ของข้อกำหนดที่บอกไว้ เห็นไหมแสดงว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันผ่านข้อกำหนด อันนี้มันแสดงว่าตัว UNR 73 เนี่ยนะครับ มันก็ด้วยวิธีการดังกล่าวเนี่ยมันใช้ได้ นะครับสำหรับการทดสอบเฉพาะส่วนนะ อันนี้เราที่ทดสอบที่รังสิต มหาลัยรังสิตแสดงว่ากระบวนการในการวิเคราะห์ตัวนี้มีความน่าเชื่อถือ เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีของตัว UNR 58 ตัวนี้เรากดเฉพาะตัว protection beam กดหน้าตัดอย่างเดียวก่อน นะครับ ดูกราฟนะครับ กราฟไปในแนวทางเดียวกัน เทรนไปเหมือนกัน นะครับ เทรนไปเหมือนกันเลย แต่ว่ามันไม่ผ่านไปไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานไม่เป็นไร สิ่งที่เราได้สิ่งที่เราอยากได้ก็คือเราไม่ได้อยากได้ solution ที่เป๊ะๆแต่สิ่งที่เราอยากรู้ในการทดสอบ ชิ้นงานเฉพาะส่วนก็คือ วิธีการที่เราใส่เข้าไปมันถูกต้องหรือเปล่า เมื่อเทียบกับผลการทดสอบจริง ซึ่งอันนี้มันบ่งบอกไว้ว่า error น้อยกว่า 10%แสดงว่ากระบวนการข้อมูลวัสดุตัวแปรต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องกับผลการทดสอบ แสดงว่ากระบวนการดังกล่าวมันใช่ถูกไหมเราก็เอากระบวนการนี้แหละไปทำการวิเคราะห์ตัวเต็ม อ่ะ ทีนี้ตัว RUPD นะครับที่ออกแบบมาก็เป็นลักษณะดังรูปนะมีหน้าตัดด้วยกัน6แบบ stay 3ประมาณ4 3ตัวนะครับมี แชสซี ตัวแปลงแชสซีนะครับมีตัว support ตัว spacer นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกำหนด boundary condition ของตัว RUPD อันนี้ผมขอผ่านไปเร็วๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็มีการทดสอบกับตัวจริงด้วย อันนี้เราทำตัวทดสอบจริงด้วยนะครับ3ตัวนะครับ เป็นผลการทดสอบ นะครับที่ตำแหน่ง P1 P2 P3 สิ่งที่เราเห็นนะครับผมพอดกราฟมาให้นะครับพอดกราฟมาดูนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้ก็คือ limit ของตัวตำแหน่ง P1 กับ P3 ตัวด้านบนนะครับที่180กิโลนิวตันเป็น limit ของ P2 ก็จะเห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันผ่านไปเกณฑ์มาตรฐาน UNR 58 แสดงว่าแบบจำลองชิ้นนี้เอาไปใช้งานได้ นะครับด้วยวิธีการเดียวกัน นะครับอันนี้เราพอตให้ดูนะครับเราไปทดสอบกับของจริงด้วย นะครับทดสอบเปรียบเทียบนะครับเอาผล simulation เมื่อกี้มาทดสอบกับผลเปรียบเทียบจริงนะครับก็จะได้ลักษณะดังรูป นะครับก็คือตัว P1 เนี่ยเลยมากกว่า100เนี่ย รับแรงได้มากกว่า100กิโลนิวตันนะครับตัว P2 ได้เยอะกว่า P3 ก็เยอะกว่าที่ ตัวนี้ displacement น้อยกว่า400มิล ทั้ง3ตัวทั้ง3ตำแหน่งแสดงว่าชิ้นเป็นการยืนยันด้วยว่ากระบวนการถูกต้องชิ้นงานที่เราออกแบบ ใช้งานได้สอดคล้องกับ R58 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับเราก็มีการออกแบบตัวหน้าตัดเนี่ยนะครับทั้ง6แบบทั้งหมดเนี่ยนะครับผ่านการ simulation ทั้ง3ตำแหน่งทั้ง P1 P2 P3 นะครับ แล้วก็ตัว stay 3แบบนะครับเรามีการ simulation ไปด้วยกันนะครับตำแหน่ง P1 P2 P3 ก็ผ่านหมด เพราะนั้นก็คือแบบที่เราได้เนี่ยนะครับสามารถนำไปใช้ติดตั้งใช้งานได้เลย นะครับสำหรับตัว LPD ก็เช่นเดียวกันนะครับมีการออกแบบหน้าตัด3แบบนะครับแล้วก็มี stay แบบต่างๆดังรูปนะครับ ตัวการทดสอบจริงนะครับอันนี้เราได้ความอนุเคราะห์ชิ้นงานนะครับจากบริษัทสามิตรนะครับก็วิเคราะห์มาก็ ผ่านนะครับผ่านเป็นการยืนยันว่าทั้ง3ตำแหน่งผ่านหมดเป็นการยืนยันได้ว่า กระบวนการทั้งหมดที่เราเซตมาเนี่ยนะครับหรือว่าแบบจำลองที่เราใช้ในการกระบวนการที่เราใช้ในการออกแบบและวิเคราะห์เนี่ยนะครับมีความถูกต้องแล้วก็สอดคล้องกับ UNR 73 แล้วก็ UNR 58 นะครับสิ่งบทสรุปเลยกลับมาสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือกระบวนการวิเคราะห์ อุปกรณ์ด้านข้างด้านท้ายนะมีความสอดคล้องกับตัว R73 R58 เราได้แท่นทดสอบด้วยสำหรับการทดสอบเพราะนั้นในการทดสอบเนี่ย เรามีแบบเชิงวิศวกรรมของอุปกรณ์ด้านข้างและด้านท้ายด้วยโดยผู้ประกอบการอย่างที่ทางดร.สราวุธแสดงให้เมื่อกี้สามารถดาวน์โหลดไปได้เลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเอาไปใช้งานได้เลย นะครับแต่ส่วนที่บริษัทนะครับบางบริษัทมีความ อยากได้พัฒนานะครับอุปกรณ์ทั้งสองส่วน อย่างใดอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งด้วยตัวเองเป็นและใช้เป็น signature ของบริษัท เราก็มีบริการให้วิเคราะห์ทดสอบอุปกรณ์ด้านข้างและด้านท้ายพร้อมกับออกรายงานรับรองผลนะครับเพื่อที่ใช้ยื่นประกอบการจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกด้วย นะครับส่วนในกรณีที่เราอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันนี้สามารถที่จะไปดาวน์โหลดไปหา paper มาอ่านได้ตัวนี้นะครับเป็น paper ที่ทางทีมงานเนี่ย ได้ผลจากตัววิเคราะห์เนี่ยแล้วก็มาตีพิมพ์เป็น paper นะครับสามารถเข้าไป search หาอ่านได้ นะครับ อันนี้สุดท้ายนะครับผมขออนุญาตทางบริษัทสามิตรนะครับอันนี้ให้ความอนุเคราะห์ตัวที่เราเห็นอยู่ด้านขวามือของผมนะครับหรือด้านซ้ายของท่านผู้ฟัง นะครับก็ร่วมกันพัฒนานะครับเป็นโจทย์วิจัยที่ร่วมกันพัฒนากับบริษัทสามิตร นะครับอันนี้ก็ได้ผลการทดสอบนะครับที่ผ่าน UNR 58 นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชิ้นงานที่เราพัฒนาร่วมกัน นะครับ ก็ผมขอจบรายงานส่วนของผมเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณณรงค์พิทักษ์ทรัพย์สินนะคะวิศวกรอาวุโสทีมวิจัยเทคโนโลยียานยนต์และการขับขี่กลุ่มวิจัยการออกแบบเชิงวิศวกรรมและการคำนวณ MTEC สวทช.ค่ะ